เพื่อจะได้เบาแรงจะได้ไม่โดนตีปากอันนี้ก็เสร็จแล้วทำตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้เราใช้เหล็กมาทำเอาเป็นรูปหนึ่งตัวนะครับตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับใช้ได้ทั้งคูโบต้าและยันม่ายันม่าแกนก็จะเล็กกว่านี้หน่อยแกนก็เล็กกว่านี้หน่อยแต่ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาไอ้เป็นยันม่าก็บอกว่ายันม่าอันนี้ก็จะใส่กรอบถอดได้แต่ไม่สมควรถอดถอดเข้าถอดออกแล้วทำให้ลิ่มขาดถ้าหันไม่แน่นก็ลิ่มขาด ก็ได้ แบบน้อยๆอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับตัวที่สองที่พัฒนาขึ้นนะฮะ นะ ตัวนี้ตัวแรกนะครับตัวแรก ตัวแรก ตัวนี้นะตัวหลังก็ถอดได้นะครับมีน็อตยึดอยู่สองตัวนะครับตัวนี้กับตัวฝั่งนี้นะครับนี้ก็ฝั่งนี้เป็นเป็นลักษณะนี้นะครับเรียงประกอบประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ตัวชาร์จตัวนี้แถมนะครับตัวนี้เขาจะมียางหุ้มอยู่แล้วนะครับเวลาชาร์จอย่าใส่กลับอย่างเดียวเอาไว้ด้านแดงด้านบวกนี่ด้านนี้ด้านบวกจะเป็นสีแดงแดงเข้าแดงตัวนี้ก็ใช้คีบเลยนะครับคีบเลยตัวนี้ถ้าเรายังไม่เสียบปลั๊กเขาจะบอกว่าแบตอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับจุดนึงจะมีอยู่แค่นี้นะฮะ นี่ด้วยนี่ด้วยเวลาเราสตาร์ทเครื่องจะผลักมาทางนี้นะครับไม่ต้องไปยกนะครับพาดไปเลย
พ่อโชว์หน่อยดิหันมา หัน เออหันแล้ว
ค้าท่านใดต้องการนะครับสั่งจองได้เลยครับตอนนี้ก็มีอยู่ไม่มากนะครับแปดสิบตัวแค่นั้นเองนะที่ได้มอเตอร์มานะครับแล้วก็กำลังจะประกอบนะประกอบโอเคครับ